อ่ะ
มาเรื่องราวเนาะ
เรื่องอะไรก่อน
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแน็กชาลีก่อน
หลังจากที่เราบอกว่า เออสาเหตุ เกือบจะได้คบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็ว้าวนะ
หลายคนตกใจนะ
อะไรอะไร
เรื่องแน็กชาลี
อ๋ออุ๊ยตาย
คือเรามาก่อนแฟนฉันอีกนะ
ฉันก็นึกไปถึงว่า ฉันจะได้คบกับใคร ลืมลืมหนูลืม
เออ
คุณแน็กใช่ไหมคะ ก็จริง ๆ เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่เคยรู้ แล้วมินก็งงเหมือนกันว่าวันนั้นแบบอุ้ยถามได้ยังไง ใครให้แหล่งข่าวนี้หนูยังไม่ได้สัมภาษณ์คนให้แหล่งข่าวเลย
เออ
แล้วก็แต่ก็มีการทักไปหาแน็กเหมือนกันหลังจากที่เห็นการพาดหัวข่าว
เราทัก
เรารู้สึกว่าเดี๋ยวแน็กจะตกกระใจว่าแบบเรื่องมันผ่านมาเป็น
เนาะ
20
20 ปีแล้ว
เออเออย้อนกลับไปวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่ puppy love ตอนนั้น
ถ้าย้อนหนูก็นึกนานเหมือนกันพี่เอาจริงๆว่าเหมือนหนูอยู่น้องป .4 แน็กอยู่ป .5 ค่ะ แต่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้กัน
เอออันนี้มันสานสัมพันธ์ที่โรงเรียนหรือข้างบ้าน
ที่โรงเรียนค่ะ เดี๋ยวนะความรักปัจจุบันนี้ <laughs> มันยาวนานจนพี่ต้องไปถามถึงอดีตแล้วเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนั้นคือมันเป็นเรื่องแบบเด็กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
Love
ใช่แล้วตอนนั้นหนูก็เคยไป cast หนังที่แน็กเล่นเหมือนกันใช่ แต่หนูแบบเป็นสาวตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็
ก็เลยไม่ได้เป็นแฟนกัน
มันเลยไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ
ใช่
แล้วแน็กว่าไงบ้างหลังจากที่เราทักไป
แน็กก็ทักมาแบบว่า เอ้ย เห็นแล้วแบบเป็นยังไงสบายดีไหมพวกเราโตกันขึ้นเยอะแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตกใจกับข่าว
ไม่ได้ตกใจ
อย่างตอนนั้นเขามีเลี้ยงสัตว์ยังหรือว่ายัง
เลี้ยงแล้วค่ะ
อ๋อเขาคือเขาเป็นแต่ตอนนั้นเลย
เป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเลี้ยงหนูท่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ใกล้เคียงกับน้องน้องชายเราอยู่แล้ว
เขา
เขาก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรประหลาดไปกว่าน้องเรา
แต่ตอนนั้นเขาตกใจคุณแม่ใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบ
มินจำไม่ได้เลยว่าแบบแน็กหายไปกับมินตอนไหน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่า reverse ภาพตอนเด่นๆ ก็คือตอนไปดูหนังแล้วคุณแม่ไปด้วยค่ะ
มี reunion ล่าสุดเมื่อไหร่มินที่เจอกัน
โหไม่ได้เจอกันกับแน็กแบบไม่ได้เจอกันเลยอะนานมาก เป็น10 ปีอะค่ะที่ไม่ได้เจอแต่ว่าก็มีทักแบบคุยกันอยู่บ้างถามไถ่กันอยู่บ้างว่าเป็นยังไงทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนสมัยเด็กอะ
จำได้ไหมตอนนั้นไปดูเรื่องอะไรอ่ะ
จำไม่ได้
แต่ไม่ได้ไปดูแฟนฉัน
ไม่ได้ไปดูแฟนฉัน
บุญชูหนึ่ง
มินยังไม่เกิดนะ
ม.6/2ห้องครูวาลี
เขารู้หมดโอ้ยยังไม่เกิดเลย
เออ
เออ
ไม่แล้วตอนแล้ว react ตอนที่ดูตอนนั้นวันนั้นนะครับแบบมัน
จำภาพได้ไหม
จำแบบพอ
อันไหนอธิบายผังการนั่งนี่แม่นั่งตรงไหนเรา
หนูจำไม่ได้เลยว่าแบบไปดูที่ไหนอะไรยังไงแต่แบบเหมือนถ้าให้นึกไปได้ก็เหมือนแบบไปกัน3 คนอะไรอย่างเงี้ยเออ เหมือนแม่ก็เป็นห่วงด้วยความที่เราก็ยังเด็กแล้วก็สมัยนั้นเราก็เริ่มแบบว่ามีการถ่ายโฆษณาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแน็กก็เหมือน ก้ำกึ่งว่าจะได้เล่นหรือยังไม่ได้เล่นคือรู้จักกันตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นหนังเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โอ้โหดังเปรี้ยงป้างค่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าเราวันนี้ต้องมาร่วมงานกับอีกทีมมันจะมีความเคอะเขินหรือมันจะมีความประหลาดใจไหม
ใช่ไหมอาจจะ
ไม่ ลืมไปแล้วเลยแล้วหนูก็แบบช็อกเหมือนกันที่วันนั้นเขาถามหนูก็มีสตันไปนะนึงว่า เออใช่เหมือนเคยแบบคุยกันอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริง
อ๋อเราก็ลืมไปเหมือนกันว่า
อืม
ๆลืมไปแล้วเพราะว่าไม่ได้คบกันนะคะแค่แบบเออเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้องเอ๊ยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปอดฉีก
อ่า
อ๋ออุ๊ย
เออ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงเพราะหลายคนตกใจกับการพาดหัวแล้วก็กับสิ่งที่เราเล่า
ค่ะ คือเหมือนเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นนานมากแล้วค่ะตั้งแต่สมัย พี่ภูผาไปบวช แล้วเขาก็อินในธรรมะมากๆแล้วเหมือนวันนี้เขาเห็นพี่เต๋อเขาบอกว่าเหมือนเห็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอินทางธรรมะสุดๆรู้สึกว่าเหมือนแบบคือเขาครอบครัวใหญ่ทำธุรกิจด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ารำคาญจิตรำคาญใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือหายไปเลย
อ๋อ เออ
พอสึกออกมาเขาก็คือหายจากหนูแบบไปเลยค่ะก็คือช่วงนั้นก็เหมือนห่างกันไปประมาณเกือบ4
อืม
เดือนได้ค่ะ
อันนี้คือหลังจากสึกแล้ว
หลังจากที่เขาสึกแล้วค่ะ
และในช่วงเวลาสี่เดือน
โดยไม่มีการบอกอะไรเราเลยในการหายไป
ไม่เลยไม่เลยไม่ได้
อ่ะแล้วช่วงเวลาสี่เดือนนั้นคือเราถามตัวเองยังไงบ้าง
เราก็ตกใจเหมือนแบบเอ๊ะฉันทำอะไรผิดแล้วก็มาทบทวนกับตัวเองแล้วก็มีการคุยกับพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรเขาก็ยังบังคับให้พี่น้องทำวัดเช้าวัดเย็นนอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่า
ออกมาก็ใส่ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เหมือนยังติดอยู่กับความ
อ่า
เออ
สบายใจตรงนั้นแต่พอเขาได้กลับมาทำงานกลับมาอยู่ทางโลกเขาก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ
อ๋อ
อ่ะแล้วใน part ของมิ้นเองมิ้นถามตัวเองไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราผิดหรือว่าเรา
ก็ถามเพราะว่า ตอนเขาบวชอะมินก็ไม่ได้ไปงานบวชเขาด้วยเพราะว่าช่วงนั้นมินถ่ายละคร
อืม
เยอะค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาโกรธที่เราไม่ไปนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปมาพอ
เออ
อยู่ไปด้วยแบบก็เขาก็ค่อยๆกลับคืนมาแต่ต้องให้เวลาเขา
อืม
เราก็ไม่ได้เร่งรีบแต่ก็คิดว่าเออถ้าเราไม่ใช่ต่อกันมันก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ได้แบบคิดว่าแบบอุ๊ยเลิกเลยเพราะมันไม่มีการบอกเลิกหรือไม่มีการคุยกันหรือเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ แต่มีความแบบเอ๊ะหรือว่าเทหรือยังไงเออ
อ่ะมิ้นถามตัวเองไหมว่าหรือว่ามันเป็นการเลิกแบบ
แบบไม่บอก
ไม่บอกหรือเปล่า
ความเงียบคือการบอกเลิก
ก็ยังได้คุยกับที่บ้านเขาอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ตู่ก็ยกกองไปถ่ายก็คือค่อยๆไปละลายพฤติกรรมเขาว่าเออเรากลับมาอยู่โลกมนุษย์เราเด้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แต่ที่สิ่งที่ทำให้เราป่วยก็คือเราคิดมากกับ
อืม
คือมันเหมือนพอเราเครียดเรากินไม่ลงมันก็เลยทำให้เราผอมลงพอ
เหตุการณ์
อืม
เราผอมลงตัวมิ้นเป็นคนช่วงตัวยาวมันก็ยืด
ก็เลยผอม
ก็เกิดการที่ปอดยืดตาม
อ๋อ
ตัวไม่หวัดไม่ไหวผอมเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตัวยืดก็เลยเกิดการฉีกแต่ว่าฉีกไม่เยอะประมาณ5%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลย ปอดฉีก เออแล้วตอนนั้นมันอาการมันเป็นยังไงคะมินอาการปอดฉีก
เจ็บค่ะหายใจก็เจ็บ หัวเราะก็ไม่ได้คุยกับใครเยอะก็แรงเยอะก็ไม่ได้ใช่แล้วก็เลยแบบไปตรวจที่โรงพยาบาลตอนแรกกับเพิ่งมารู้ด้วยว่าทุกวันนี้พอเขาเห็นข่าวเขาถึงรู้ว่าตอนนั้นเขาคิดว่ามิน่าสำออยหรือเปล่า
มันสะเทือนเหรอ
เรียกร้องความสนใจ
อ๋อ
เออ
ทำการแสดงเหรอทำการแสดง
เออ เออ
ใช่มินเพิ่งมารู้ตอนนี้มินบอกว่าแหม
เออเออเออแล้วพอตอนนั้นคืออาการแล้วมันเป็นยังไงรักษาวิธีการเยียวยาตัวเองยังไง
รักษาอะไรไม่ได้ไม่มียาที่กินแล้วหายก็คือ
อืม
ให้มันสมาน
ปล่อยให้ร่างกาย
สมาน
เอง
สมานเองเพราะเราไม่ได้ฉีกถึงขั้นต้องเย็บ
เอง เออ
แต่ว่าให้ร่างกายค่อยๆฮิวตัวเองแต่ทุกวันนี้ก็คือทำให้เราแบบไปดำน้ำไม่ได้คุณหมอก็ไม่อนุญาต
อ๋อ
อืมอืม
ให้ทำ กิจกรรมอะไรที่ผาดโผนเยอะค่ะ
อ๋อที่มันกดใช่ไหมกด
ใช่ใช่ก็เป็นอันตรายก็เลยไม่เป็นไรทำอย่างอื่น
แสดงว่าหมายความว่า body มินคือปอดนี่คือ
sensitive มากใช่ค่ะช่วงนั้นก็คือต้องงดรับละครบูไปแบบ
sensitive อืม อืม
ปีหนึ่งคือ ช่วงนั้นพอแบบหายก็คือเหมือนร่างกายมันต้องค่อยๆฮิวตัวเองมันไม่ได้มียารักษาอยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็ให้แค่แบบตัวช่วยหายใจเฉยๆอะค่ะ
เออ
แล้วอย่างตอนนี้ก็คือยังไม่100%
อืม
คือไปตรวจก็ยังไม่ได้100%ว่าแบบไปใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นปกติได้แต่ก็คือให้เฝ้าระวังเอาไว้ว่ามันอาจจะเหมือนมันเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่มันเกิดการแล้วอะไร
อืม เออ
แล้วมันก็ต้องสมานด้วยตัวมันเอง
อย่างเงี้ย ใช่ใช่
อ่ะแล้วพอนะวันนั้นครบ4 เดือนแล้วเราได้คุยหรือได้เคลียร์ใจไหมว่า
ก็ได้คุยเขาก็คือแบบไม่มีอะไรก็คือถ้าบวชอีกที ก็อินอยากจะบวชอีกถ้ามีโอกาสก็อยากจะบวชอีกหนูก็แบบ
เออ
กลัวไหมเราเป็นกลัวไหม
ยังไง
จะหายไปกี่เดือนนะรอบนี้
เออเรากลัวไหมตรงเนี้ย
หนูก็แบบว่า12 ปีแล้วเนาะ ถ้าบวชอีกทีคืออาจจะบวชตลอดชีวิตไปเลยก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรมินว่าอะไรจะเกิดก็เกิด
เออ อืมอืม
ก็ปล่อยให้เป็นไปตาม ปกติของชีวิตอะค่ะก็ไม่ได้แบบไปห้ามเขาแต่ก็คือแบบแซวเล่นๆว่า
อืม
ถ้ามาทิ้งฉันตอน12 ปีเนี่ยนะ
อืม
โบนันซ่า
ไอ้ยังพอเขารู้แล้วว่าเราเป็นจริงอย่างเงี้ยเขาแบบมีปลอบใจเราไหมหรือว่ามีของขวัญอะไรให้ไหมเฮ้ย
เสียงสูงเลยอ่ะ
ไม่มีของขวัญแต่ว่า
รู้สึกผิดอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็น่ารักแบบดูแลค่ารักษาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็รู้ว่าแบบ
อืม
เออเป็นเพราะอะไรที่บ้านเขาน่ารักมากๆค่ะแต่คือพี่ผาเขาก็ไม่ได้แบบ
อืมอืม
ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นจริงเป็นหนักก็คิดว่าเราอุ๊ยแบบเป็นจริงหรือเปล่านะ
อืม
เรียกร้องความสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้รู้สึกผิดไหมตอนนี้เขาอะแบบเอ้ย
เขาก็รู้สึกแบบว่าอ้าวก็หลังจากนั้นเขาก็รู้ว่าเป็นจริงๆเขาก็ดูแลว่าแบบเออทำอะไรก็ระมัดระวังหน่อยอะไรเงี้ยพา
เออ
ก็พาไปหาหมอทุกทุกปีออกค่าตรวจสุขภาพให้ตลอด
อ๋อ
เออ
อันนี้คือเป็นของขวัญนะเหรอ
เลิศ
เป็นของขวัญซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพให้ทุกปีค่ะ
เออเลิศ
แล้วเขารู้ไหมว่าจริงๆมันเป็นสาเหตุของเพราะเขาเลยทำให้เราแบบกลายเป็นแบบนี้
คือมินก็ไม่อยากจะไปโทษเขามินก็ว่ามันก็เป็นที่ตัวเราร่างกายเราคือปกติผู้หญิงคนอื่นผอมก็อาจจะไม่ได้ปอดฉีกแบบเราก็ได้มันอยู่ที่ร่างกายของเราเองมากกว่าค่ะ
อืม เออ เออ
อันนี้มันคือเหมือนเป็นการพิสูจน์รักแท้แล้วมั้ยว่าฉันรักเธอจริง
นะ
โอ้
เออ
รัก
รักจนปอดฉีก
รักจนปอฉีก
เออ
ได้ยินแบบที่เขาบอกพิสูจน์เหรอเนี่ย
เออเออ
เออ
มินว่ามันก็เหมือน ก็มันก็เป็นเรื่องของชีวิตปกติมินก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการพิสูจน์หรืออะไรก็คิดว่าถ้าณเวลาวันนั้นมินรอไม่ได้ก็อาจจะ
อืม
ไปต่อกับคนอื่นแต่มินก็คิดว่าเออแบบเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจอใครหรืออะไรเขาก็ไม่ได้
อืม
commitment อะไรกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่านี่ก็คือเนี่ยแหละคู่แท้ฉันแหละ
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
<laughs> ใจก่อนคือขอแต่งงาน
เออ
ค่ะ
พี่เอาพี่ถามจริงคำว่า12
<laughs>
ปีมันกดดันแล้วมันนะวันเนี้ยที่ต้องถาม
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันตัวเองเพราะอย่างที่มิ้นบอกว่ามิ้นเป็นคนใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเป็นยังไงก็เป็นไม่ได้ไปคาดหวังหรืออะไรก็คิดว่าถ้าวันนี้เรามีความพร้อมเราก็ไปเองแหละเออแต่ว่าทุกคนก็ถามก็เข้าใจเป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่ก็คบกันมายาวนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่หลักการใช้ชีวิตของเราทั้งคู่ยังแบบยังไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นนะคะ
แต่คำตอบของมิ้นดูชิลกว่าตอนปีที่7ปีที่8อีกนะณวันเนี้ย
เออ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนเราก็ เริ่มเห็นวัฏจักรชีวิตของหลายๆอย่างมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไปเคร่งเครียดหรือไม่ได้รีบถ้าวันหนึ่งพร้อม
อืม
ก็พร้อมค่ะ
อืม
ครอบครัวเลิกถามเลยใช่ไหม
ถามเยอะมากค่ะถามทุกคนแหละถามเยอะมาก
เออ
ใช่ไหมล่ะเจอทุกครั้งพี่ๆก็จะแบบว่าหรือยังหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วครอบครัวเขาอะครอบครัวเราถามแล้วครอบครัวเขาถามไหม
ครอบครัวเขาก็ถามค่ะ ถามเยอะแต่ก็เราก็บอกว่า ก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่า ค่ะ
ไม่แต่ว่าแต่หลายคนบอกว่าเรามาแน่เพราะว่าเราเป็นลูกรักของคุณป๋า
เออ
คุณป๋าดูแลแล้วคือคุยกับคุณป๋ามากกว่าคุยกับคุณภูผาหรือเปล่า
ไม่ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้เพราะว่าตอนเนี้ย90%พี่ภูผาอยู่เขาใหญ่
เออ
อืม
หนูก็เริ่มจะแบบมีอะไรก็คือคุณพ่อเขาจะโทรมานู่นนี่นั่นมากกว่าคือพี่ผาก็คือไม่รู้ว่าคุยกับสัตว์แล้วสบายใจกว่าคุยกับมินหรือเปล่า
เออ
<laughs> หรอ
<laughs> ก็วันทุกวันนี้ก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราคุยภาษากันก็ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะคุยกันทุกวันนี้ก็แบบน้อยลง
เออ เออ
เออ
เพราะมันก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยแล้วอ่ะ
คือมันคุยมาหมดทุกเรื่องแล้ว
เออ
ใช่แล้วบวกกับ90%เขาอยู่เขาใหญ่ทุกวันนี้คือเราต้องไปนู่น
เออ
เขาลงมาน้อยมาก
อืม
ค่ะ
ไม่น้อยใจเนาะ
ไม่น้อยใจเลย
ชินแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ก็เหมือนแบบว่าโอเคทุกคนก็มีโฟกัสเรื่องงานอย่างที่มิ้นบอกว่าเราก็โฟกัสงานเราเขาก็
ของเรา
ของเขาใช่ค่ะ
โอเค
โอเค